สวัสดีค่ะพวกเราทุกคนวันนี้นะคะครูอ้อยมาพบกับพวกเราอีกครั้งหนึ่งช่วงนี้ครูเจอกับพวกเราทุกวันเลยนะคะตอนเช้าช่วงเวลาประมาณแปดโมงครึ่งครูนั่งสมาธิเสร็จพอดีนะคะวันธรรมดา วันนี้พวกเราเป็นยังไงกันบ้างคะไหนดูซิพี่เจี๊ยบจันทรังสีนะคะมาแล้วนะคะพี่เจนนี่มาคนแรกเลยนะคะเอ่ออธิชาก็มาโอเคน้องยาก็มาแล้วนะคะอยู่ใกล้กันโบสุนิสาณัฐนันนะคะสวัสดีพวกเราทุกคนค่ะเบลก็มาแล้วเบลสบายดีนะรักก็มาแล้วเมื่อเช้าครูยังนึกถึงอยู่เลยนะคะเป็นยังไงกันบ้างคะสบายดีนะคะแอมเบอร์ครูจะกดแอมเบอร์เข้ามาในไลฟ์นะคะให้แอมเบอร์พูดอะไรนิดนึงแป๊บหนึ่งอุ้ย ครูจะลองดูมีคนบอกว่าเราสามารถกดให้คนเข้ามาได้เดี๋ยวนะคะ invite to broadcast นะคะเดี๋ยวพวกเราดูแป๊บนึงแอมเบอร์เข้ามา โอเค ครูจะสามารถไม่ได้บอกกันล่วงหน้านะคะว่าครูจะสามารถดึงพี่เข็มทิศเนี่ยเข้ามาในไลฟ์ได้ด้วยหรือเปล่านะคะวันนี้วันนี้นะคะครูอ้อยมีคำถามเมื่อวานนี้พี่กะละแมเนี่ย ฝากเอาไว้นะคะว่า ครูช่วยพูดเรื่องคนที่เขารู้สึกเศร้าหน่อยสิมีน้องแฟนคลับเนี่ยที่รู้สึกเศร้า ให้คุณครูช่วยเล่าให้หน่อยว่าเวลาที่คนน่ะเป็นซึมเศร้าหรือรู้สึกว่าเศร้าเยอะเนี่ยเขาควรจะทำยังไงดีนะคะพี่แอมเบอร์น่าจะกดรับไม่ได้งั้นครูกดออกไปก่อนนะคะโอเคดังนั้นเพราะฉะนั้นนะคะโอเควันนี้ครูจะมาเล่าให้ฟังสวัสดีครูปูไอน์สไตน์จากหาดใหญ่นะคะสวัสดีพวกเราทุกคนนะคะครูกดหัวใจให้พวกเรารัวๆมากเลยค่ะขอให้วันนี้เป็นวันจันทร์ที่สดชื่นสำหรับทุกคนนะคะสวัสดีค่ะดาด้าสวัสดีค่ะอุทินรัตน์นะคะ ตอนนี้เนี่ยเต้ยทำรงนะคะก็กำลังทำของขายอยู่ใช่ไหมคะพี่อุทินรัตน์กับพี่หนุ่มก็ทำของขายอยู่ส่วนละภาษาเริ่มธุรกิจต้าลี่ดิ่มซำที่นครศรีธรรมราชแล้วครูขอให้ได้เดือนละล้านโดยพลันนะคะสุธิดาอ้อเป็นยังไงบ้างครูย้ำแล้วนะคะโพสต์ขายของให้เยอะ เจนนี่เจิดนภางเจนนี่เจิดนภางช่วงนี้ลุยเต็มที่เลยนะคะเรื่อง New Cell ดี เอ็น เอ ครูขออวยพรแล้วเรื่องธุรกิจใหม่ที่วันก่อนครูคิดให้อย่าลืมทำด้วยนะคะอย่าลืมลงมือทำนะคะเอาละแล้วก็นี่พี่แอมเบอร์บอกว่ากดพยายามกดเข้ามาแล้วกดไม่ได้นะไม่อย่างนั้นเนี่ยเราจะได้ฟังเรื่องดีๆจากพี่แอมเบอร์แอม งั้นเดี๋ยวครูลองกด invite แอมเข้ามาอีกครั้งหนึ่งดูดีไหมคะครูอยากให้แอมเล่าประสบการณ์ดีๆให้กับเพื่อนๆนิดนึง เดี๋ยวนะหาแอมก่อน Live Viewer มาอีกไหม เดี๋ยวนะคะพวกเรารอแป๊บหนึ่งนะคะครูกำลังจะลองเทคโนโลยี ใหม่ๆลองเทคโนโลยีใหม่ๆว่าครูสามารถดึงพวกเราเนี่ยเข้ามาไลฟ์กับครูจากที่อื่นไกลๆได้หรือไม่นะคะ รอแป๊บนึงนะคะเท่าแก่กี้ก็มาแล้วนะคะโอ้โหวันนี้มี โอ้ยครูหาพี่แอมไม่เจอแล้ว ไม่เป็นไรค่ะครูหาพี่แอมไม่เจอแล้วเอาแค่นี้ก่อนนะคะเอาแค่นี้ก่อนขอบคุณทุกคนมากนี่ตอนนี้ครูอ้อยเริ่มไฮเทคแล้วนะคะสวัสดีค่ะพวกเราทุกคน โอ้โห เจนนี่อย่าลืมนะคะโปรเจกต์ที่ครูคิดให้ไว้เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวนะก่อนที่จะมาตอบคำถามพี่แม่เรื่องว่าถ้าคนเศร้าควรทำอย่างไรนะคะเอ่อเช็คเอ่อ การบ้านของพวกเราที่พวกเราทำส่งก่อนก็คือว่างานของเราแต่ละคนนะคะวันนี้ครูจะมาถามว่าเราอ่ะจะตัดสินใจว่าเราจะโฟกัสที่งานของเราตัวไหน มีบทเรียนอันนึงค่ะก็คือว่าคนส่วนใหญ่อะค่ะจะให้โฟกัสตัวเองอะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ กับงานที่ได้ผลลัพธ์แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ในขณะที่งานเนี่ยที่ให้ผลลัพธ์ดีกับชีวิตเรา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะเรากลับทุ่มเทกำลังอะแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พวกเราคิดดูนะคะสมมุติว่า สมมุติว่างานเนี้ยให้ทั้งเงินให้ผลตอบแทนให้อะไรกับเราดีมากเลยน้องพี่ปุ๊กหยิบเอ่อไอ นาฬิกาทรายสีเหลืองเล็กๆให้ครูหน่อยได้ไหมคะ ได้เลยค่ะขอบคุณมากค่ะโหครูมีผู้ช่วยเยอะนะคะ นี่สมมุติว่าในชีวิตของเรานะคะ เราอ่ะมีงานเนี่ยที่ให้ผลตอบแทนให้สิ่งดีๆกับเราหรือคนน่ะที่ให้สิ่งดีๆกับเราอ่ะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ข้างนี้แล้วก็อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ เป็นงานที่ให้เงินเราน้อยกว่าให้ความสุขเราน้อยกว่าหรือสำคัญกับชีวิตเราน้อยกว่าแต่พวกเราเชื่อไหมคะ ใจของพวกเราส่วนใหญ่อ่ะจะชอบไปโฟกัสไปจดจ่ออยู่กับสิ่งที่สำคัญน้อยกว่า แล้วก็ไม่โฟกัสกับสิ่งที่สำคัญมากกว่านี่ไม่โฟกัสกับสิ่งที่สำคัญมากกว่าคราวนี้ครูอ้อยอ่ะจะมาถามว่าวันนี้เราอ่ะจะต้องแยกให้ออกว่า อะไรสมมติในแง่งานนะคะอะไรคือสิ่งที่ให้ผลตอบแทนกับเราอ่ะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เยอะมากและอะไรอ่ะที่ให้ผลตอบแทนกับเราอ่ะแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเป็นไหมที่เราอ่ะมักจะเอาเวลาไปใส่ให้กับอันที่ให้น้อยแล้วก็ไม่ค่อยสนใจอันที่ให้เยอะนี่ขนาดเรื่องงานสังเกตไหมคะพี่ปุ๊กก็เป็นใช่ไหมคะ เวลาที่ของที่ให้ผลตอบแทนกับเราเยอะอ่ะเนี่ยเรากลับไม่ค่อยสนใจเขาแต่ของที่ให้ผลตอบแทนเราน้อยอ่ะเรากลับโฟกัสกับเขาเยอะ ทีนี้ นั่นงาน คนก็เหมือนกันคนที่สำคัญกับเราอย่างแท้จริงดีกับเรามีประโยชน์กับเราเอ่อรักเราดูแลเราให้คำแนะนำที่ดีกับเราเอื้อเฟื้อให้ชีวิตเราดีขึ้น เราจะโฟกัสใส่ใจเขาน้อยมาก ในขณะที่เราอ่ะชอบไปสนใจคนที่ไม่ให้ความสำคัญกับเราไม่ได้ดีกับเราไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับเราไปนินทาเขาบ้างไปห่วงเขาบ้างไปช่วยเขาบ้าง ถามตัวเองดูกี่ครั้งในชีวิตคะที่เราอ่ะเอาเวลาไปสนใจเชิญโจรเข้ามาในชีวิตบ้างไปสนใจคนที่ไม่ได้ให้ความสำคัญกับเราไปสนใจกับคนที่ไม่ได้รักเรานี่เห็นไหมคะเดี๋ยวครูขออ่านหน่อย ใช่ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอะค่ะจะต้องสนใจโฟกัสนะคะว่า งานคนใครกันแน่ที่สำคัญกับเรา แล้วที่ผ่านมาเราอ่ะบริหารจัดการความรู้สึกหัวใจของเราอ่ะไปที่สิ่งสำคัญจริงๆหรือเปล่า แต่ของที่มันไม่สำคัญหรือทำร้ายเราอะค่ะ มันจะมีสีสันที่จัดจ้านทำให้เราอะสนใจกับสิ่งนั้นอะมากกว่า นี่เออธิชาก็มานะคะ พวกเราสังเกตไหมคะ ของที่สำคัญ คนที่สำคัญ ดีกับเรารักเรา เอื้ออำนวยกับชีวิตเราอย่างแท้จริงอะสีสันก็จะจืดๆแบบนี้ค่ะทำให้ได้รับความสนใจน้อย แต่คนที่ร้ายกับเรา คนที่ไม่น่ารักกับเรา คนที่ไม่ดีกับเราอะ สีมันจะแจ๊ดแบบนี้เลย ทำให้เราอะสนใจกับเขาบ่อยๆ ลองคิดดูสิคะ คนที่ทำร้ายเราทำให้เราเจ็บปวดอะเราอะไปสนใจเขาบ่อยไหมคะ เราสนใจเยอะมาก นี่คุณโจน่ารักมากบอกว่าผมใส่ใจคนที่ดีกับผมยอดเยี่ยมเลยค่ะ ขอให้ทุกคนนะคะช่วยพิมพ์ด้วยนะคะ สรุปว่าโฟกัสในสิ่งที่สำคัญกับชีวิตจริงๆ คนที่สำคัญกับชีวิตจริงๆ แม้ว่าคนที่สำคัญกับชีวิตจริงๆอ่ะอาจจะพูดไม่ค่อยถูกหู อาจจะดูแล้วไม่มีสีสัน อาจจะดูแล้วอ่ะเรารู้สึกเฉยๆเหมือนเป็นของตาย แต่เขาอ่ะคือตัวจริงในชีวิตของเรา ให้ความสุขความมั่นคงและสำคัญกับชีวิตของเราอย่างยั่งยืน อย่าไปมัวสนใจกับโจร คนไม่ดี คนขี้นินทา หรือคนที่ทำร้ายเรา กี่ครั้งคะในชีวิต สมมุติว่าคุณพ่อคุณแม่คนที่ดีๆกับเรารักเราอ่ะ วันวันหนึ่งเราคิดถึงท่านกี่ครั้ง น้อยมาก ถ้าเทียบกับคนที่ทำร้ายเราอ่ะ เราแทบจะแต่งงานกับเขาทั้งความคิดเลยนะคะ เราคิดถึงเขาตลอดเวลา เพราะฉะนั้นวันนี้ ครูอ้อยมาชวนพวกเราว่าเปลี่ยนโฟกัสค่ะ ย้ายบริหารจัดการโฟกัส การทุ่มเทจิตใจของเราในชีวิตเราไปที่สิ่งที่สำคัญที่สุดเท่านั้น ไปที่สิ่งสำคัญที่สุดเท่านั้น เอาละค่ะ แล้วพอมาว่าเรื่องนี้นะคะ พวกเราช่วยพิมพ์สรุปให้ด้วยนะคะ พี่ๆพิมพ์สรุปให้แล้ว คนที่ดูอยู่ช่วยกดหัวใจขอบคุณพี่ๆที่พิมพ์สรุปให้หน่อยนะคะ ทีนี้เรื่องที่สองคนก็บอกว่าครูเมื่อคืนพี่แม่บอกว่าครูอ้อย มีคนที่รู้สึกเศร้าอ่ะเยอะมาก คราวนี้ค่ะ เวลาที่เรารู้สึกเศร้าเนี่ย มันจะเหมือนกับมันเกิดเหตุการณ์ที่ทำให้เราอ่ะรู้สึกว่าไม่เป็นที่รัก รู้สึกถูกปฏิเสธ รู้สึกชีวิตไม่มีความหมาย พวกเราแต่ละคนก็เคยเจอใช่ไหมคะ มันจะมีช่วงของชีวิตอ่ะ ซึ่งบางคนอ่ะเป็นสั้นมาก บางคนเป็นแค่ลมหายใจเดียว ลมหายใจเดียวที่รู้สึกว่าเศร้าปุ๊บอ่ะแล้วหายเลยนะคะ ซึ่ง sadness เนี่ยหรือความเศร้าอ่ะเป็นหนึ่งในอารมณ์ที่จำเป็นกับมนุษย์ เพื่อให้มนุษย์อะค่ะได้รับความช่วยเหลือ อย่างอารมณ์ดีใจมีความสุขเศร้า กังวลโกรธหงุดหงิดโมโหอารมณ์ต่างๆเหล่านี้มีความสำคัญเพื่อให้เราอ่ะได้ช่วยเหลือจัดการกับจิตใจของตัวของเราเองอ่ะได้ทันท่วงทีเพราะฉะนั้นอ่ะเราอ่ะไม่ต้องปฏิเสธอารมณ์หรือความรู้สึกไม่ต้องรังเกียจเขาแต่บริหารจัดการเขาให้ดีอย่างสมมติพวกเราอ่ะมีความรู้สึกเศร้าใช่ไหมคะเเมื่อวานนี้พี่แม่เล่าให้ฟังว่าเขาจะรู้สึกเศร้าแม้กระมีคนอ่ะมาปรึกษาว่าเศร้าแม้กระทั่งกับเรื่องที่เล็กนิดเดียว แต่ในเรื่องเล็กของคนอื่นอ่ะอาจจะไม่เล็กสำหรับเจ้าตัวพวกเราเคยใช่ไหมคะเคยมีเวลาที่รู้สึกว่าโอ้ยหมดแรงไม่อยากที่จะทำอะไรเลยถูกไหมคะอ่านี่คุณณัตยาบอกว่ากำลังเป็นอยู่เลยนะคะเนสนะคะโอเคคราวนี้เวลาที่พวกเรารู้สึกเศร้ารู้สึกไม่สบายใจนะคะแปลว่าขณะนั้นเนี่ยเรากำลังโฟกัสไปที่สิ่งที่ผิดค่ะ เช่นขณะที่เศร้าเกิดเพราะถูกคนบางคนทำร้ายถูกคนบางคนปฏิเสธถูกแฟนทิ้งตกงานขายของไม่ได้เงินไม่พอใช้รู้สึกไม่เป็นที่รักรู้สึกไม่มีความสุขขาดเป้าหมายในชีวิตไหนลองทบทวนหน่อยเคยใช่ไหมคะเคยมีความรู้สึกแบบนั้นไหมคะบางครั้งที่แบบโอ๊ยฉันจะตื่นมาเพื่อทำอะไรเนี่ยเนาะแล้วก็ฉันรู้สึกไม่เป็นที่รักเลยฉันจะทำยังไงดี เพราะฉะนั้นเช่นเดียวกันค่ะ เวลาที่เราอะรู้สึกเศร้าใจเวลาที่เรารู้สึกเศร้าใจอะเพราะว่าเราอะไปโฟกัสในสิ่งที่มันไม่ดีกับชีวิตของเราเช่นไปโฟกัสคนที่ทำร้ายเราไปโฟกัสคนที่ทิ้งเราไปโฟกัสที่ปัญหาในชีวิตของเราเวลาที่เรารู้สึกเศร้าปุ๊บอะค่ะเราจะต้องสลับนะคะย้ายโฟกัสมาที่สิ่งที่ดีกับเราเช่นคนสองคนปฏิเสธว่าเขาไม่รักเราแต่มีคนอีกสองร้อยคนที่รักเราอย่างนี้เป็นต้นค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องคนดีๆที่รักเราอ่ะมีอยู่ตรงนั้นเพราะฉะนั้นน่ะเราจะต้องพี่คะขอเอ่อ นาฬิกาทรายสีทองตรงนั้นให้หน่อยได้ไหมคะ เช่นคนบางคนทำท่าแบบไม่รักเราแต่เราอ่ะมัวไปโฟกัสสิ่งนั้นทำให้เรารู้สึกเศร้าวันนี้ครูอ้อยเปลี่ยนสีนาฬิกาทรายแล้วนะคะ วันนี้ครูอ้อยจะบอกว่า เราต้องย้ายมาโฟกัส ที่คนที่รักเราซึ่งมีเยอะกว่าแล้วก็ใหญ่กว่า แปลว่า ทวนอีกครั้งเมื่อไหร่ก็ตามที่ใจรู้สึกไม่ดีให้ย้ายโฟกัสจากเรื่องไม่ดีออกไป แล้วมาโฟกัสที่เรื่องดีๆสิ่งดีๆที่เรามีทันที ชัดเจนไหมคะ โฟกัสที่คนที่รักเราใจอ่ะมันจะชอบไปคิดว่าทำไมเธอไม่รักฉันทำไมเธอไม่รักฉันฉันดีกับเธอตั้งเยอะก็บางทีเขาเป็นคนไม่ดีหรือเราไม่ถูกโฉลกกับเขาหรือเขาเกิดมาเพื่อล้างผลาญเราก็ได้อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นน่ะเราอ่ะไม่ต้องอ๋อใครนะคะบอกว่าจะร้องไห้เจอทุกอย่างเลยคุณพรสุดาโอเคครูมาโอแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเราทุกคนจะย้ายโฟกัสจากคนที่ไม่ดีไม่รักเราไม่สนใจเราไปที่ คนที่ดีและรักเราพี่เอ๋ศิริรัตน์ตอสุวรรณบอกว่าโฟกัสไปที่คนที่รักเราเช่นครูอ้อยพ่อแม่ใช่ค่ะครูอ้อยรักเรามากแล้วก็มาเชียร์พวกเราทุกเช้านะคะครูอ้อยก็มีพี่เอ๋นะคะเจ้าของชีวพัฒน์น้องสาวสุดที่รักของครูอ้อยนะคะเป็นแก้วตาดวงใจของครูอ้อยมากแล้วเราก็รักกันมากนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราอ่ะเมื่อวานที่ครูบอกแล้วเราจะต้องโฟกัสไปที่คนที่รักเราอย่างแท้จริง รักเราอย่างแท้จริงพี่ปุ๊กกดเปิดไฟให้หน่อยค่ะมันมืดค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้ช่วยพิมพ์หน่อยค่ะใครที่เป็นคนที่สำคัญที่รักเราอย่างแท้จริงใครที่ทำให้เรารู้สึกเป็นที่รักอย่างแท้จริงอะไรที่ทำให้เรารู้สึกมีความสุขอย่างแท้จริงอะไรที่ทำให้เรารู้สึกมีเป้าหมายอย่างแท้จริง ทวนนะคะ มนุษย์เรานั้นมีความทุกข์เพราะว่าเราอะโฟกัสในสิ่งที่ผิด โฟกัสในสิ่งที่ผิดคืออะไรบ้างโฟกัสไปที่คนที่ไม่รักเราไม่ดีกับเราทำร้ายเราทำให้เรารู้สึกเจ็บปวด งานที่ไม่ได้เป็นไปอย่างใจเจ้านายที่ไม่ดีอย่างใจเพื่อนขี้นินทาเพื่อนทรยศคนรู้จักที่ไม่ดีสิ่งเหล่านี้เราสนใจสิ่งนี้ไปไม่มีประโยชน์เลยนะคะ ทางแก้เราก็ทำหน้าที่แก้ของเราไปแต่หน้าที่ของเราคือโฟกัสไปที่คนดีๆที่รักเราคนที่สำคัญกับเรา งานที่ให้ประโยชน์กับเราสิ่งที่ดีงามกับเราน้องยาต้องการจะเปิดม่านให้นิดนึงใช่ไหมคะ เดี๋ยวครูเปิดให้ค่ะน้องกลัวมืดใช่ไหมคะ โอเคในจอมืดนะคะ เป็นสว่างข้างเดียว ยิ่งมืดใหญ่เลยค่ะ แสงบ้านนี้ควบคุมยากมาก เอาใหม่นะคะ เดี๋ยวลองดูค่ะพวกเราบอกว่ามืดใช่ไหมคะรอแป๊บหนึ่งเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นนะคะ ลองนึกทบทวนในใจเลยค่ะอะไรคือสิ่งที่สำคัญอะไรคือสิ่งที่สำคัญ วันนี้งานไหนให้ผลตอบแทนกับเราเยอะมากยั่งยืนทั้งทางด้านการเงินจิตใจความรู้สึกมั่นคงสวัสดีค่ะอาจารย์เดชาสวัสดีนะคะอาจารย์เป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่มากนะคะแล้วก็มีความสามารถมีฝีมือนะคะอุตส่าห์แวะมาเยี่ยมพวกเรากราบสวัสดีอาจารย์นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้พวกเราไปทบทวนใครหรืออะไรที่เป็นสิ่งสำคัญในชีวิตเราย้ายโฟกัสมาที่สิ่งนั้นพวกเราหลายคนมีคนที่กำลังเศร้าเสียใจอยู่นะคะจะต้องไปบอกเขาว่าความเศร้าหรือความทุกข์การอ่อนแรงการหมดแรงเกิดจากการโฟกัสในสิ่งที่ผิดเพราะฉะนั้นย้ายใจย้ายโฟกัสการย้ายโฟกัสเนี่ยง่ายและสำคัญมากค่ะแม้กระทั่งเวลาที่ครูอ้อยไปฉีดยานะคะวิธีการที่พอหมอจะฉีดยาครูอ้อยที่สะโพกอ่ะครูอ้อยอาจจะมาเอาเล็บอ่ะกดลงไปที่นิ้วมือเล็กๆพอความรู้สึกอ่ะมันเจ็บนิดเดียวอยู่ตรงที่นิ้วมือใช่ไหมคะเราก็จะลืมความรู้สึกที่หมอกำลังฉีดยาที่สะโพกไปเลยแบบนี้ค่ะการย้ายโฟกัสทำได้กับทุกอย่างในชีวิตแต่โดยเฉพาะเรื่องจิตใจของเราถ้าอย่างนั้นแปลว่า คนเราเหมือนที่หลวงปู่ชาพูดนะคะ ทุกข์เพราะคิดผิด หรือทุกข์เพราะว่าโฟกัสผิดค่ะ ย้ายใจไปโฟกัสที่เรื่องอื่นที่เรื่องดีๆ วันนี้พวกเราตกลงสัญญากันว่าเราจะทำนะคะ เรื่องต่อไปก็คือว่าหนึ่งพอเราย้ายใจไปที่โฟกัสเรื่องดีๆแล้วอะค่ะ ยังมีส่วนที่สองคือการตีความ การตีความต่างๆในชีวิต เวลาที่เกิดเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นน่ะเราจะตีความมันว่าอย่างไร เช่นมีผู้ชายคนหนึ่งอะค่ะเขียนมาถามครูอ้อยว่าครูครับแม่ของผมอะไม่สบายต้องนอนติดเตียงแล้วผมจะต้องดูแลเขา อันนี้แปลว่าผมอะกำลังใช้กรรมหรือเปล่า ครูบอกโอ้วิธีคิดแบบนั้นผิดมากๆเลย จริงๆแล้วการตีความตรงนี้จะต้องตีความว่ากำลังสร้างบารมีหนึ่งคือได้ทดแทนพระคุณพ่อแม่สองเนี่ยกำลังเตรียมจิตใจเตรียมบารมีในชีวิตตัวเองเพื่อสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าสามสิ่งที่เขาคิดคือเขาสามารถเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่นด้วยการทำสิ่งที่ดีนี้อย่างยอดเยี่ยมเพราะฉะนั้นอะสิ่งหนึ่งที่ครูอยากพวกเราบอกพวกเราก็คือว่าเวลาเรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นในชีวิตเราอะค่ะเขาไม่ได้มาเพื่อลงโทษเรานะคะเขามาเพื่อให้เราอะยกจิตใจเราให้สูงขึ้นอย่างเรื่องหนึ่งท่านอาจารย์หลวงปู่ติชนัทฮันนะคะเคยเล่าให้ฟังและครูอ้อยชอบมากหลวงปู่ติชนัทฮันเล่าว่าครั้งหนึ่งอะ ตอนที่พระโพธิสัตว์กำลังสร้างบารมีอยู่นะคะ ในยุคที่ไกลมาแล้วหลวงปู่เล่าว่าท่านเคยต้องอยู่ในนรกเสร็จแล้วระหว่างที่อยู่ในนรกอ่ะเอ่อก็ผู้คุมอะค่ะก็เอาหอกเหลาอะแทงเพื่อนที่อยู่ในนรกด้วยกันท่านพระโพธิสัตว์เนี่ยก็รู้ว่าถ้าหากท่านห้ามไปเนี่ยท่านจะต้องโดนทำร้ายอย่างแน่นอนแต่พระโพธิสัตว์ทนไม่ได้นะคะแล้วก็บอกผู้คุมว่าผู้คุมท่านคงจะมีความทุกข์มากสินะท่านจึงได้ทำร้ายผู้อื่นขนาดนี้เพราะว่าท่านมีความทุกข์มากท่านจึงทำร้ายผู้อื่นเห็นไหมคะคนที่เขาทำร้ายคนอื่นเพราะเขามีความทุกข์มากแล้วเขาจะต้องได้รับผลนั้นอย่างแน่นอนแต่ในขณะที่เขาทำร้ายเราอะค่ะแทนที่เราจะไปคิดว่าให้ตัวเองอ่อนแรงว่าเอ๊ะเราทำอะไรนะเราถึงจะเป็นแบบนี้เราต้องคิดให้ถูกเลยว่า เรากำลังสร้างบารมีอยู่ การที่ใครก็ตามทำร้ายเราเนี่ยเพื่อให้เราอะสร้างบารมีว่าเราจะเมตตาได้จริงไหม เราจะเมตตาได้ในที่สุดไหมแน่นอนอะเราโกรธแป๊บหนึ่งเราไม่ชอบแป๊บหนึ่งเพราะเราเป็นมนุษย์ธรรมดาอารมณ์เกิดขึ้น emotion เกิดขึ้นหลวงปู่ดูลยังบอกเลยว่าคนถามว่าโกรธมีไหมหลวงปู่ว่ามีแต่ไม่เอาเพราะฉะนั้นน่ะ พอเกิดขึ้นปุ๊บคนทำร้ายเราปุ๊บอะค่ะต้องการที่จะทดสอบว่าเราจะขยายทำให้เรื่องนี้กลายเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตของเราได้อย่างไร ตอนนั้นผู้คุมอะค่ะก็เอาหอกมาแทงพระพุทธเจ้าแทนเอ้ยแทงพระโพธิสัตว์นะคะ แทงพระโพธิสัตว์แทนพระโพธิสัตว์ก็ตายทันทีคนถ้ามองสั้นๆก็อาจจะบอกว่านี่ไงไปช่วยคนอื่นเขาตัวเองก็เลยโดนแทงตายเลยแต่ไม่ใช่แค่นั้นค่ะตายจากการเป็นสัตว์นรกนะคะแล้วปุ้งเกิดใหม่เป็นเทวดาทันทีเห็นไหมคะเวลาที่เราเกิดเรื่องราวเกิดขึ้นน่ะ แปลว่าโลกเนี้ยกำลังหวังดีกับเรา พวกเราฟังครูชัดๆนะคะ ในยามที่เราเกิดสถานการณ์บางอย่างเกิดขึ้น โลกกำลังหวังดีกับเรา ว่าพื้นที่ที่เราอยู่ วิถีชีวิตที่เราอยู่ สิ่งที่เราคิด วิธีดำเนินความคิด วิธีการดูแลโฟกัสของเราอ่ะ เป็นสิ่งที่ไม่ได้ดีกับเราในระยะยาว โลกต้องการให้เราอ่ะย้ายตัวเอง เคลื่อนตัวเองไปมีวิถีใหม่ ที่ดีกับเราอย่างแท้จริงในระยะยาว จริงไหมคะพี่ปุ๊ก พี่ปุ๊กวิ่งมานี่หน่อยเร็ว พี่ปุ๊กวิ่งมานี่หน่อยเร็ว เพราะฉะนั้นสมมุติว่าตอนนี้เราอ่ะกำลังอกหักถูกคนทำร้ายอยู่ ก็ให้เรารู้เลยว่า อ๋อ โลกอ่ะแค่กำลังต้องการจะบอกเราว่า ฉันดูแล้วในอนาคตข้างหน้า เธอไม่ควรมีคนแบบนี้อยู่ในชีวิต เพราะฉะนั้นน่ะฉันน่ะจึงจัดการให้เธอได้ออกไปจากคนคนนี้เสีย หรือตอนนั้นพี่ปุ๊กมาโผล่หน้านิดนึง ตอนนั้นพี่ปุ๊กชอบงอแงกับสามีใช่ไหมคะ ชอบงอแงกับสามี แล้วก็เกเรมาก เกเรนิดหน่อยไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่สามีบอกนิดหน่อย
ใช่ค่ะนิดหน่อย
ทำให้โลกอะค่ะ ก็เลยส่งหนี้มาค่ะ ส่งหนี้สินมาให้พี่ปุ๊ก
ค่ะ
ไปกลับเสียหายไป สามพัน กว่าล้าน แล้วเฉพาะที่แบงก์ฟ้องก็พันกว่าล้านเนาะพี่ปุ๊กเนาะ
พันห้าร้อยละ
พันห้าร้อย ล้าน ตอนนั้นน่ะ ถ้าเจอในสถานการณ์นั้น คนทั่วไปหรือพี่ปุ๊กเองก็ต้องคิดว่า โอ๊ย ฉันแย่แล้ว แย่แล้ว แต่พอวันนี้ผ่านเหตุการณ์นั้นมาได้ พี่ปุ๊กว่าโชคดีไหม
มันเป็นเหตุการณ์ที่ดีมากค่ะ เพราะถ้าเราไม่ผ่านเหตุการณ์อันนั้น ถ้าเราไม่ผ่านเหตุการณ์อันนั้นนะคะ เราก็จะไม่ได้ยกระดับชีวิตขึ้นมาอีก เราก็จะต้องทำงาน แล้วก็ใช้ชีวิตที่แบบเหนื่อยหนัก แล้วก็ไม่เข้าใจกันกับสามี พอเกิดเหตุการณ์อันเนี้ยค่ะ แล้วก็ได้มาเจอครูเนี่ยมันทำให้อะเราอะมองว่าอะไรสำคัญที่สุดในชีวิต แล้วก็หันหน้าทำความเข้าใจกัน แล้วก็เกิดความรัก แล้วก็เข้าใจกันในครอบครัวยิ่งกว่าเดิม
โอ้โห
หรือแม้กระทั่งตอนที่ตอนที่ไฟไหม้ที่ออฟฟิศไฟไหม้อะทุกคนบอกว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่แย่ที่สุดแต่ในมองกลับไปอีกทีมันกลับกลายเป็นเหตุการณ์ที่ดีที่สุดเพราะว่าเราไม่ต้องแบกรับภาระเรื่องค่าเช่าแล้วก็คนงานอะไรต่างๆมันในเหตุการณ์ที่ร้ายที่สุดมันมักจะดีเหตุการณ์ดีอยู่
อืม โอ้โห ดีที่สุดใช่ ยอดเยี่ยมมาก ขอบคุณพี่ปุ๊กมาก พวกเราดูนะคะ คำตอบจากพี่ปุ๊กนะคะ ที่ต้องเจอกับสถานการณ์เป็นหนี้เฉพาะแบงค์เดียว หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาท แต่วันนี้พี่ปุ๊กมาบอกว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่ดีที่สุดที่เกิดขึ้นในชีวิตของพี่ปุ๊ก เพราะว่าถ้าไม่เกิดเหตุการณ์นั้นนะคะ พี่ปุ๊กก็จะไม่ได้มาเจอครูอ้อย ใช่ไหมคะ วันนั้นน่ะ โลกสถานการณ์น่ะ พยายามที่จะถีบเราแต่ละคนน่ะ ออกจากคนเหล่านั้น ออกจากวิถีชีวิตเหล่านั้น ออกจากสิ่งต่างๆเหล่านั้น แต่เราอะค่ะจะเกาะสิ่งนั้นน่ะเอาไว้แน่น ว่าฉันน่ะอยากจะอยู่ที่ตรงนั้น ฉันอยากจะอยู่ที่ตรงนี้ ฉันอยากจะเป็นแบบนี้นะคะ ฉันอยากจะอยู่อย่างนั้น นี่คุณอะไรเนี่ย คุณพงศกรศรีสมบัติบอกว่าคนรวยคุยกันฟังใหม่นะคะ คุณพงศกร คนมีปัญญาคุยกันค่ะ ความรวยอ่ะสำคัญที่รวยปัญญา เราอ่ะไม่มีหน้าที่ไปตัดสินคนอื่น เรากับว่าตัวเราอ่ะเป็นคนที่ถูกต้องที่เราจะจนนะคะ ไม่ใช่วิถีนะคะ หน้าที่คือเราแบ่งปันปัญญาให้กับคนอื่นค่ะ ไม่ใช่สิ่งที่เราอ่ะจะคอยดูถูก แล้วก็ไปเหยียดหยามคนอื่นที่เขาทำได้สำเร็จนะคะ เพราะฉะนั้นคราวนี้ครูกลับมาทบทวนนะคะ วิธีที่ทันทีที่เกิดบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นกับชีวิตของเรา เกิดขึ้นกับชีวิตของเรานะคะ หน้าที่ของเราคือให้เห็นเลยว่าโลกอ่ะพยายามที่จะถีบเราออกไปจากสิ่งนั้นเพื่ออะไรนะคะ ถีบเราออกจากสิ่งนั้นเพื่ออะไร พอเราเข้าใจ พอเราเข้าใจว่า เอ๊ะ วิถีที่เราอยู่ตรงนั้นเนี่ยไม่เหมาะ ไม่เหมาะ วิธีคิดของเราไม่เหมาะ วิธีทำของเราไม่เหมาะ เราอ่ะก็ได้พยายามที่จะต้องถีบตัวเองเพื่อให้เราแก้ปัญหานั้นให้ได้สำเร็จ การแก้ปัญหานั้นให้ได้สำเร็จทำให้ชีวิตเราอ่ะยกระดับในทุกๆทางในทุกๆมิติอีกด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้พวกเราหลายคนเนี่ยที่กำลังรู้สึกท้อแท้หรือหมดกำลังใจว่าเจอเรื่องราวบางอย่างจะออกมาจากตรงนั้นน่ะยังไง ให้เราอ่ะรู้เลยว่าไม่มีอะไรต้องกลัว ไม่มีอะไรเลยที่ต้องกลัว มีแต่สิ่งดีๆที่รอคอยเราอยู่ โลกแค่พยายามจะบอกเราว่าพื้นที่ที่คุณอยู่ตรงเนี้ยมันอาจจะดีนะ มันอาจจะดีมาสักพักหนึ่งด้วย แต่จากวันนี้ไปอ่ะ ฉันมองดูแล้วในอนาคตไปอีกห้าปีสิบปีข้างหน้า มันไม่ได้เหมาะกับคุณ มันไม่ได้ดีกับคุณ มันอาจจะถึงเวลาแล้วอ่ะที่คุณเนี่ยจะย้ายพื้นที่จากตรงนี้ออกไป เพราะฉะนั้นน่ะในทุกเรื่องราวอ่ะเราสามารถมองเห็น ด้านที่ดีที่สุดของสิ่งนั้นน่ะได้เสมอ เพราะฉะนั้นน่ะพวกเราลองดูแล้วตอบตัวเองหรือตอบครูตรงนี้เลยก็ได้ค่ะว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้น เรื่องราวที่เกิดขึ้น มีอะไรที่เรามองมันในแง่ที่ดีที่สุดได้ เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นนะคะ ตรงเนี้ยสิ่งที่เราได้เห็นความมีปัญญาของพี่ปุ๊ก ในยามที่เขาอะเจออุปสรรคอย่างหนักมากเลย แต่เขาอะกลับใช้ปัญญา มองเห็นทะลุสถานการณ์ที่เกิดขึ้น แล้วก็เห็นเลยว่าสิ่งนี้จะต้องดีกับเขา แล้วพี่ปุ๊กก็ลงมือเรียนรู้ใหม่ ลงมือปฏิบัติธรรม เรียนรู้วิธีการทำธุรกิจการใช้ทางโลกกับครูอ้อย ไปปฏิบัติธรรมกับครูอ้อย ไปครูอ้อยพาไปหาครูบาอาจารย์พระป่าอะไรต่างๆนะคะ เยอะมากมหาศาล เปลี่ยนแปลงระดับจิตใจ เปลี่ยนแปลงระดับวิถีชีวิต รวยที่ปัญญาก่อน รวยที่สติปัญญาก่อน เพราะฉะนั้นน่ะ ไม่ได้เป็นแบบบางคนนะคะ พอเกิดอะไรขึ้นแล้วก็ตีอกชกหัวว่าทำไมฉันต้องเจออย่างนี้ ทำไมฉันต้องเจออย่างนี้ แล้วก็โทษทุกคนว่าทำไมฉันต้องเจออย่างนี้ โทษคนอื่น แต่หน้าที่ของเราคนมีปัญญา เราจะกลับมาที่ตัวเองเลยว่า เรื่องราวเนี้ยกำลังจะบอกอะไรกับเรา เรื่องราวเนี้ยกำลังส่งเราไปในจุดที่ดีที่สุดอย่างไร พวกเราทุกคนรวมทั้งแม่แว่นด้วยนะคะ ครูเชียร์แม่แว่นนะคะ เรื่องราวที่เกิดขึ้นน่ะเขาต้องการให้เราไปในจุดที่ดีที่สุด วินาทีนี้พวกเราทุกคนที่กำลังฟังอยู่ จะต้องได้ยินเสียงนี้อย่างชัดเจนเลยว่า เรื่องราวที่เกิดขึ้นกำลังส่งเราไปในจุดที่ดีที่สุด ให้เราศิโรราบ หยุดนิ่งอยู่เฉยๆ แล้วมองดูเลยว่า มีอะไรที่เขาต้องการให้เราเปลี่ยนจากพื้นที่นี้ ไปยังพื้นที่ใหม่ ไปทำสิ่งใหม่ มีวิธีคิดใหม่ ที่จะทำให้ชีวิตของเราอ่ะดีอย่างยั่งยืนอย่างแท้จริง ดีอย่างยั่งยืนอย่างแท้จริง ไม่มีอะไรต้องกลัว ไม่มีอะไรไม่ดี มีแต่สิ่งดีๆทั้งสิ้น อยู่ที่ปัญญาความเข้าใจของเรา แม้กระทั่งคนที่ทำร้ายเรา เรายังต้องขอบคุณเขา โชคดีที่เขาให้ปัญญากับเรา โชคดีที่เขาให้สติปัญญากับเรา โชคดีที่เขาให้โอกาสเรา ให้ได้ทบทวนว่าพื้นที่นั้น สิ่งนั้น คนเหล่านั้น ดีกับเราจริงๆหรือเปล่า เพราะฉะนั้นสำหรับเช้าวันนี้นะคะ ครูอ้อยมาพูดสองเรื่อง หนึ่ง ถ้ารู้สึกไม่ดีให้ย้ายโฟกัส สอง สิ่งต่างๆนั้นน่ะสำคัญที่การตีความ ถ้าเราตีความอย่างถูกต้องว่าสิ่งที่เข้ามาเพื่อเกื้อกูลกับเรา เราจะรู้สึกถูกต้องคือรู้สึกดี มีพฤติกรรมตอบสนองอย่างถูกต้อง คือทำสิ่งที่ควรทำ แล้วก็ทำสิ่งที่ดีควบคู่ไปอย่างเข้มข้นมาก แล้วทำให้เราได้ผลลัพธ์ที่ถูกต้อง สำหรับวันนี้ย้ายโฟกัส เปลี่ยนการตีความให้เป็นการตีความที่ให้พลัง และดีที่สุดกับชีวิตของเราและทุกคน สำหรับวันนี้ครูอ้อยเตรียมตัวไปทานอาหารเช้าแสนอร่อยก่อนนะคะ ดอกเตอร์หญิงไปเอาข้าวเหนียวไก่ ข้าวเหนียวหอมเจียวทอดนะคะ จากหาดใหญ่นะคะ พวกเราเคยกินไก่ทอดหาดใหญ่หรือเปล่าคะ ไก่ทอดหาดใหญ่อะค่ะ จะมีหอมเจียวค่ะ ซึ่งอร่อยมาก ดอกเตอร์หญิงไปขนมาให้ครูลังหนึ่งค่ะ กับลูกชิ้นหน้าโรงเรียนแสงทองร้านพี่เลี้ยงนะคะ อร่อยมาก ใครแวะไปหาดใหญ่ครูขอชวนให้พวกเราทาน เมื่อวานพี่ตาต้า โอ แอนด์ บี อะค่ะ บอกครูว่าครูอ้อยครูอ้อยทำเข็มทิศตะลุยกินเถอะ เพราะว่าร้านที่ครูพาไปทุกร้านน่ะอร่อยมากนะคะ เมื่อวันก่อนครูพาเด็กๆไปไหว้พระอะค่ะ แล้วทั้งวันน่ะตะลุยกินกันทั้งวันเลยนะคะ ถ้าใครชอบผัดไทยครูขอย้ำว่าคุณยังไม่เคยสัมผัสกับผัดไทยที่แท้จริง ถ้าคุณยังไม่เคยไปกินผัดไทยที่หาดใหญ่นะ ทุกคนจริงๆนะคะ ครูขอแนะนำผัดไทยที่หาดใหญ่อร่อยมาก เอ๊ะเรากลับมาที่เรื่องนี้ อ๋อ แล้วก็จำปาดะทอดด้วยนะคะ หาดใหญ่ภูเก็ตอร่อยมาก เอาละค่ะ ขำๆส่งท้าย ครูรักพวกเรานะคะ ครูมาเชียร์พวกเราทุกวัน บทเรียนสั้นๆวันนี้ทวน หนึ่ง ย้ายโฟกัสไปเรื่องที่สำคัญ สอง ตีความให้ถูกต้องให้ดีที่สุด ชีวิตก็จะดีทันที แล้วพบกันค่ะพวกเรา สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สุขสันต์เช้าวันจันทร์มีพลังทุกคนค่ะ